สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ คุณผู้ชมครับนอกจากที่เราจะรับประทานอาหารเพื่อเป็นปัจจัย 4 บำรุงร่างกายของเราแล้วเนี่ยจะดีแค่ไหนครับถ้าอาหารที่เรารับประทานเนี่ยมีความสดใหม่แล้วก็มีรสชาติที่อร่อยด้วยครับ4เมนูคาวหวานที่ผมตั้งใจนำมาแบ่งปันกับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำไม่ยากเราเน้นที่การเลือกสรรวัตถุดิบนะครับที่มีรสชาติที่อร่อยนำมาผสมผสานกันดังนั้นขั้นตอนวิธีการทำที่สลับซับซ้อนก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วครับ4เมนูในวันนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นเมนูหลากรสสดเร็วเพราะว่ามีวิธีการทำที่ไม่ยากเลยครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วมาร่วมแบ่งปันสูตรดีๆกับผมในครัวกันเลยดีกว่าครับ เมนูแรกของเรานะครับจะเป็นเมนูลักษณะอาหารเช้านะครับแต่เป็นอาหารเช้าสำหรับคนรักษาสุขภาพที่ต้องการความจัดจ้านนิดนึงนะครับเราจะทำออมเล็ตครับแต่ออมเล็ตของเราจะทำจากไข่ขาวเท่านั้นส่วนตัวไส้เนี่ยครับจะมีรสชาติแบบไทยๆเพราะผมจะทำแกงเผ็ดหมูครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำจากตัวไส้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับโดยการอุ่นกระทะนะฮะให้ร้อนนิดนึงเราใช้กระทะที่เป็น non-stick นะครับเพื่อความง่าย ในช่วงที่เราจะทำออมเล็ตนะครับ ในการผัดพริกแกงนะครับอันนี้ผมใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะครับเราจะใช้กะทิในการผัดครับผม กะทิก็เป็นส่วนประกอบที่บางทีเราพกแบบกระป๋องติดบ้านไว้ก็ง่ายกับการใช้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าวันไหนเราอยากจะทำขนมวันไหนเราอยากจะทำแกงขึ้นมาถ้าเกิดเราสมมุติว่า ถ้าเราไปซื้อกะทิสดอย่างเดียวเนี่ยนะครับอายุเขาก็จะไม่นานความสม่ำเสมอของเขาก็บางวันก็ข้นบางวันก็เล้วอะไรนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นกะทิกระป๋องเนี่ยความสดใหม่แล้วก็ความข้นเนี่ยเท่ากันทุกกระป๋องอย่างแน่นอนนะครับเราใส่ลงไปประมาณ3ช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวเราคอยให้กะทิของเราเดือดนิดๆนะครับแล้วเราก็จะใส่พริกแกงลงไปผัดครับในขณะเดียวกันนะฮะเราก็จะมีแครอทครับมีถั่วลันเตาซึ่งเจ้าถั่วลันเตานี้ นะครับเดี๋ยวเราจะซอยเล็กน้อยครับ ถั่วลันเตาก็จะให้เนื้อสัมผัสนะครับกรุบกรุบกรุบนะฮะ เอาละครับกะทิร้อนแล้วนะฮะ เราใส่พริกแกงลงไปครับ ผัดพริกแกงให้สีสวยนะครับแล้วก็สุกดีนะครับหลังจากนั้นใส่เนื้อสัตว์ลงไปครับเราใช้หมูสับครับผม ใส่ลงไปพร้อมกับแครอทเลยครับเพราะแครอทกว่าจะสุกก็ใช้เวลาเช่นเดียวกันนะฮะ เอาละพอทุกอย่างเริ่มสุกนะครับ เราใส่ถั่วลันเตาไปตอนนี้ครับเนื่องจากว่าถั่วลันเตาสุกง่ายนะฮะ ปรุงรสหวานนะครับแต่ไม่ต้องหวานมากครับ เพื่อสุขภาพเราใส่น้ำตาลนิดเดียวครับตัดรส พริกชี้ฟ้าซอยนะฮะ แล้วก็ใบโหระพานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะกลายเป็นไส้ ของออมเล็ตของเราครับ สีสวยแล้วก็สุกดีแล้วนะครับผมนำออกมาพักครับ เราใช้กระทะใบเดิมนะฮะผมลดไฟลงเล็กน้อยนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับเราจะใช้แต่ไข่ขาวนะครับซึ่งใช้ทั้งหมด4ฟองครับผม ตีนิดนึงนะครับไม่ให้ขึ้นฟูนะครับแต่ให้เป็นลักษณะฟองๆเล็กน้อยก็พอแล้วครับ ประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะครับใบโหระพาครับผม ตอนนี้ฝรั่งเขาเป็นที่นิยมนะครับ ออมเล็ตไข่ขาวเนี่ยฮะ เขาจะรู้สึกว่า ดีต่อสุขภาพนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นทางเลือกของคนที่ รักษาสุขภาพนะครับ เอาละครับพอเกือบสุกแล้วนะครับใช้ได้แล้วฮะเราออกมาครับแล้วเราก็ใส่ไส้กลับลงไปตรงกลางครับ พับครึ่งนะครับ เวลาที่ทำงานกับกระทะนอนสติ๊กนี่ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าประสบการณ์การทำอาหารของเราจะเยอะจะน้อยนะครับอาหารของเราจะไม่ติดกระทะนะครับเรียบร้อยแล้วครับผมฟุบ เมนูแรกของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นอาหารเช้าที่ดูเหมือนค่อนข้างใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วเบาครับผมเพราะว่าไม่ได้มีส่วนประกอบของไข่แดงมีแต่ส่วนประกอบของไข่ขาวเท่านั้นครับและรสชาติก็เอาใจคนที่รักความจัดจ้านนะครับและนี่ก็คือออมเล็ตไข่ขาวแกงเผ็ดหมูครับ มาทำอาหารเมนูจานหลักๆกันบ้างดีกว่านะครับผมจะทำ pork chop ครับ pork chop สูตรนี้นะครับจะมีรสชาติของเมเปิลไซรัปแล้วก็มัสตาร์ดอยู่ด้วยนอกจากนั้นเราก็จะเสิร์ฟกับสลัดง่ายๆนะครับเมนูนี้มีชื่อว่า พอร์คช็อพเมเปิลมัสตาร์ดกับสลัดแอปเปิลเซเลอรี่ครับ เราก็มาเตรียมส่วนประกอบ ที่เราจะต้องเตรียมได้นะครับก็มีเห็ดหอมนะครับขาเห็ดเราไม่ใช้นะครับผมแต่เราตัดแยกไว้ถ้าเราต้องการเอาไปทำน้ำสต๊อกอะไรเงี้ยใช้ได้ครับตอนนี้กระทะของเราร้อนแล้วนะครับใส่น้ำมันลงไปครับ น้ำมันนะครับรำข้าวครับผมประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ เสร็จแล้วนะครับในตัวของ pork chop เนี่ยนะฮะ เราก็จะปรุงรสแบบง่ายๆครับไม่ต้องอะไรมากมายเกลือพริกไทยดีๆครับเราปรับเกลือให้เป็นเม็ดใหญ่ๆครับเช่นเดียวกับพริกไทยนะฮะ กดๆนิดนึงนะครับ เราจะนำลงไปจี่นะครับพอลงกระทะแล้วเนี่ยนะฮะเราลดไฟลงได้นิดนึง นะครับด้านหนึ่งประมาณ2นาทีนะครับ2นาทีแรกเนี่ยเราจะใช้ไฟที่ค่อนข้างแรงเพราะเราต้องการให้สีสวยๆก่อนนะครับเดี๋ยวพอผ่านไปทั้ง2ด้านด้านละ2นาทีแล้วเราค่อยลดไฟลงครับแล้วก็มาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆไปได้นะครับตัวที่เราจะใส่กับ สลัดนะครับก็จะมีเซเลอรี่ด้วยนะครับแล้วเราก็ ออกแบบนะครับว่าเราจะหั่นลักษณะไหนผมหั่นแฉลบละกันนะครับเรากลับมาดูเนื้อหมูของเราก่อนนะครับสีเริ่มสวยแล้วครับเราพลิกด้านครับผม พลิกด้านแล้วก็ ใช้ไฟแรงต่ออีก2นาทีนะครับในตัวสลัดนะฮะเราก็จะต้องมีน้ำสลัดด้วยน้ำสลัดสูตรนี้ง่ายดายมากครับ น้ำมันครับเล็กน้อย แล้วเราก็จะมีมะนาวนะฮะมะนาวสักช้อนโต๊ะครับเสร็จแล้วนะครับก็เกลือพริกไทยครับผมปรุงรสง่ายๆครับผมเพราะว่าแอปเปิลเองเขาก็มีรสชาติมีความหวานของเขาอยู่แล้ว เอาละแล้วคนให้เข้ากันดีนะครับกลับมาดูคุณหมูของเรานะฮะ2นาทีแล้วนะครับเราลองดูซิสีก็สวยดีแล้วนะครับแต่ด้านในเนี่ยยังไม่สุกนะครับในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะใส่เห็ดลงไปนะครับแล้วเราก็จะปรุงรสด้วยเมเปิลไซรัปที่เมื่อกี้เราบอกไว้นะครับเราจะไม่ใส่เมเปิลไซรัปตั้งแต่ตอนแรกนะครับเพราะว่าน้ำเชื่อมเนี่ยจะทำให้มันไหม้ง่ายเรามาใส่ตอนนี้นะครับ ทาที่เนื้อหมูนะครับแล้วก็พลิกด้านครับให้ด้านที่มีเมเปิลไซรัปอยู่ด้านล่างนะครับเสร็จแล้วตอนนี้เราลดไฟแล้วครับผม เราจะใช้ไฟต่ำๆนะฮะ ย่างหมูด้านละประมาณ4นาทีครับ ด้านบนก็ทาเมเปิลไซรัปครับเซเลอรี่ที่หั่นไว้แล้วใส่ลงไปได้เลยครับ แอปเปิลนะครับ เราล้างแล้วก็ทำความสะอาดผิวให้ดีนะฮะเพราะว่าเราจะใช้ทั้งผิวครับ แล้วเราก็ ซอยนะครับ ในน้ำสลัดของเรามีมะนาวอยู่นะครับเราเคล้าทันทีเลยครับ แอปเปิลจะได้ไม่เปลี่ยนสีนะครับกลับมาดูที่หมูของเรานะฮะ ผ่านไปแล้วประมาณ4นาทีนะครับเรากลับด้านแล้วก็ย่างต่อให้สุกนะครับเนื้อหมูตอนนี้ของเราเข้าที่แล้วนะครับผมจะเอาออกมาพักครับผม เนื้อหมูตอนนี้ด้านในอาจจะยังไม่สุกดีนะครับเราจะพักไว้ครับแล้วห่อไว้อย่างนี้ฮะ ให้ข้างในเขาระอุดีนะครับกลับมาที่เห็ดของเราที่อยู่ในกระทะนะครับใส่น้ำลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับผม อันนี้จะเป็นรสความหวานจากเนื้อสัตว์ที่เราใช้ปรุงนะครับใส่ครีมครับ ใส่มัสตาร์ดลงไปนะครับแล้วก็ปรุงรสอีกครั้งหนึ่งชิมก่อนปรุงด้วยนะครับเกลือ พริกไทยครับเดือดดีแล้วนะฮะ ใช้ได้แล้วครับเอาออกจากความร้อนได้แล้วครับ เราก็พักไว้ว้าว สีสวยมากๆฮะ เรามาดูที่สลัดของเรากันต่อนะครับนอกจาก เซเลอรี่และแอปเปิลแล้วนะครับอยากมีอะไรเข้มๆอีกนิดนึงนะครับผมเลือกเป็นมะกอกดำครับ มะกอกดำนะครับต้องบอกว่าเป็นพันธุ์เดียวกับมะกอกเขียวนี่แหละครับแต่มะกอกเขียวเนี่ยยังเป็นมะกอกที่ดิบๆอยู่คาต้นแต่มะกอกดำเนี่ยตอนที่เขาเก็บเนี่ยครับจะมีความที่สุกมากกว่านะครับรสชาติจะเค็มมันแล้วก็อุดมไปด้วยธาตุเหล็กนะครับเราจะใช้มะกอกดำนะครับหั่นเล็กน้อยครับผม ใส่ลงไปนะครับ พาสเล่ครับ น้ำที่ออกมาจากหมูนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เอาแล้วล่ะครับมาจัดใส่จานครับ ซอสครับเมื่อกี้เราใส่น้ำจากหมูลงไปนะครับก็คน ให้เข้ากันดีครับ แต่งหน้าด้วยพาสเล่สวยๆสัก 2-3 ใบนะครับว้าวเรียบร้อยแล้วครับเชื่อไหมครับว่าเมนูนี้เนี่ยนะฮะอย่างนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณแค่ 20 นาทีเองครับและนี่ก็คือเมนูที่มีชื่อว่า พอร์คช็อพเมเปิ้ลมัสตาร์ด กับสลัดแอปเปิ้ลเซเลอรี่ครับ เมนูนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นลูกผสมระหว่างเม็กซิกันแล้วก็อเมริกันครับผมจะทำเมนูที่มีลักษณะเป็นเคซิเดย่านะครับเคซิเดย่าคืออะไรครับเคซิเดย่าเป็นอาหารประจำชาติเม็กซิกันนะครับเขาจะใช้แผ่นแป้งแบบนี้ครับที่เรียกว่าทอร์ติยานะครับเขาจะใช้แป้งตัวนี้ครับใส่ไส้ที่มีชีสมาประกบแล้วก็ไปย่างให้ชีสละลายแล้วก็ติดกันนะครับแต่ตัวไส้ของเราในวันนี้จะเป็นไส้รสชาติแบบอเมริกันนะครับเมนูนี้มีชื่อว่าเคซิเดย่าบัฟฟาโลชิคเก้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาเตรียมตัวไส้ก่อนครับผมเลือกเป็นไก่ย่างครับ เพราะว่าถ้าเกิดไก่ทอดเนี่ยมีชีสด้วยมันก็จะหนักไปนะครับ เราก็เลาะออกมานะฮะ เสร็จแล้วนะครับเราฉีกก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเรากลัวเสียเวลาเราก็ ซอยครับ ใส่ลงไปในชามผสมนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะขูดชีสลงไปครับ ต้นหอมซอยนะครับ มา ใส่ต้นหอมลงไปด้วยครับ สุดท้ายแล้วนะครับตัวไส้ของเราเราจะต้องใส่นี่ครับก็คือเจ้า Buffalo Style Hot Sauce นะครับตัวนี้ครับจะเป็นซอสพริกสไตล์ลุยเซียนานะครับเป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Buffalo Chicken นะครับซึ่งถ้าเราใช้เป็นซอสพริกแบบไทยเนี่ยก็จะไม่ได้รสแบบเขานะฮะใส่ลงไปเยอะๆเลยครับ ประมาณสัก2ช้อนชาครับเผ็ดของบ้านเขาเนี่ย ก็ยังไม่ได้เผ็ดมากแล้วก็เคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันครับ แผ่นแป้ง ก่อนที่เราจะเอาไปย่างนะฮะ น้ำมันครับ เราทาให้ทั่วนะครับ การที่ทาน้ำมันเนี่ยครับจะทำให้เวลาย่างเนี่ยสีสวยครับ ใส่ไส้ลงไป เสร็จแล้วเราก็พับครึ่งครับผมแล้วเราก็นำไปย่างบนกระทะร้อนๆครับไฟไม่ต้องแรงมากนะครับผมลดไฟลงเล็กน้อยนะฮะ ในระหว่างที่ เราคอยนาบบนความร้อนให้สีสวยนะครับเรามาทำตัวซอสกันครับซอสของเจ้า Buffalo Chicken เนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับเอกลักษณ์อยู่ที่ตัวนี้ครับบลูชีสนะครับบี้ให้กระจายตัวกันนิดหนึ่ง ใส่มายองเนสครับ บี้ต่อนะครับ ครีมเปรี้ยวครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเคสเดย่าของเรานะครับ พอสีสวยแล้วเราก็พร้อมที่จะพลิกด้านครับ ความร้อนนะครับก็จะทำให้ชีสเนี่ยด้านในค่อยๆละลายครับ เวลาที่เราทาน buffalo wing นะครับเขาก็จะมีเครื่องแก้มนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าทุกอย่างเนี่ยรสจัดเหลือเกินนะครับของที่เขาจะแก้มนะฮะก็จะเป็นเนี่ยแหละครับ celery ก้านนะครับ แล้วก็มีแครอทนะครับ เรามาดูเคสเดย่าของเรานะครับสีสวยแล้วล่ะครับทั้งสองด้าน ฟบเนี่ยนะฮะ เป็นแบบนี้เราก็เอาขึ้นมาได้แล้วครับสุดท้ายนะครับเราก็ตัดเป็นชิ้นขนาดที่เราต้องการครับ เป็นเมนูที่ใช้เวลาไม่นานเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามีรสชาติที่พิเศษด้วยนะครับเราก็เสิร์ฟกับตัว dip ของเรานะครับที่เป็น blue cheese dip ครับ smoked paprika นะครับปาปริก้าหวานโรยขึ้นไปนิดนึง เสิร์ฟกับ dip ครับ แล้วก็ แครอท celery ไว้ทานแก้มกันนะฮะอร่อยจริงๆฮะแล้วก็จะเห็นแล้วว่าทำไม่ยากเลยนะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่เราผสานรสชาติแบบเม็กซิกันเข้ากับแบบอเมริกันนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่า เคซิเดย่า buffalo chicken ครับ จบกันด้วยของหวานนะครับจะต้องบอกว่าเป็นรสชาติที่เอาใจคนที่ชอบบราวนี่ครับแต่ในขณะเดียวกันผมใส่ส่วนประกอบที่จะทำให้เค้กตัวนี้มีความน่าสนใจขึ้นแล้วก็มีประโยชน์ทางโภชนาการเข้าไปครับเราจะทำเค้กที่มีเนื้อสัมผัสเหมือนบราวนี่และมีส่วนประกอบของแครอทกับถั่วพีแคนดีๆอยู่ในตัวเนื้อเค้กด้วยนะครับ เอาละครับวิธีการทำไม่ยากเลยครับก่อนอื่นเราเปิดเตาอบไว้ก่อนที่180 องศานะครับก็จะใช้พิมพ์เค้กขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง10 นิ้วนะครับคุณผู้ชมก็ลองกระดาษไขทาเนยรอบๆไว้ด้วยเพื่อว่าเวลาเราเอาเค้กออกจะได้เอาออกได้ง่ายนะครับเราก็จะมีแป้งมีผงโกโก้นะครับแล้วก็จะมีผงฟูครับผมเกลือครับครึ่งช้อนชา ร่อนของแห้งทั้งหมดให้เข้ากันนะครับบราวนี่สูตรนี้ใช้วิธีการทำเหมือนเค้กเนยครับ เราตีให้เนยนุ่มขึ้นคลายตัวเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ตีต่อครับ หลังจากที่เราใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับเนยก็จะมีสีที่อ่อนลงขั้นตอนนี้เขาเรียกว่า creaming method นะครับวิธีการตีให้เป็นครีมเนี่ยครับเนยจะมีสีอ่อนลงและจะมีลักษณะที่คล้ายๆครีมนะครับไข่ไก่ที่เราใช้ทั้งหมด2ฟองครับ ฟองแรกลงไปก่อนนะครับตีฟองแรกให้เข้ากันก่อนนะครับ พอเข้ากันดีแล้วตามด้วยฟองที่2ครับ และที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยก็กลิ่นวานิลาหอมๆครับ ซึ่งกลิ่นวานิลานะครับเขามีหลายแบบนะครับจะเป็นแบบที่ imitation ก็เป็นสังเคราะห์เลียนแบบกลิ่นของจริงถ้าเผื่อเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับมีคำว่า extract extract หมายความว่าสกัดและข้างบนเขียนว่า pure นั่นหมายความว่าวานิลาขวดนี้นะครับสกัดมาจากวานิลาแท้ๆครับดังนั้นใช้ไม่ต้องเยอะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วตีให้เข้ากันดีครับ ส่วนประกอบจะออกมาเป็นครีมนุ่มๆเลยนะครับนี่ฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นของแห้งนะครับแป้งผงโกโก้เกลือและผงฟูที่เราร่อนเอาไว้ครับ ใส่แล้วก็คนให้เข้ากันครับ นี่ครับออกมาประมาณนี้นะฮะเป็นครีมแครอทนะครับเราจะใช้ จำนวน180 กรัมนะครับ ละ สำหรับถั่วพีแคนเนี่ยนะครับจะบอกว่าเป็นถั่วอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ คุณสมบัติประโยชน์เยอะแยะมากมายนะครับถ้าเกิดเรารับประทานเป็นประจำเนี่ยจะช่วยทำให้ลดคอเลสเตอรอลได้นะครับผมจะใส่ทั้งหมด ประมาณ120 กรัมครับ จะเอาออกมาแล้วก็ สับหยาบๆเล็กน้อยครับ ช็อกโกแลตชิพที่ผมใช้นี่จะเป็นขนาดไซส์กลางนะครับจะมีเม็ดที่ไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็จะมีลักษณะเป็นรูปของหยดน้ำครับใส่ลงไป85 กรัมครับ ต้องบอกว่าเครื่องเยอะมากๆนะครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วครับผม เอาละผมจะใส่ลงในพิมพ์เค้กที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ กดนิดหนึ่งนะฮะให้เรียบเท่าๆกัน ผมเอาถั่วพีแคนนะครับทั้งเม็ดแต่งลงไปอีกนิดนึงครับ เขาอบเพียงแป๊บเดียวนะครับแค่25 นาทีเท่านั้นครับ เค้กของเราสุกดีแล้วนะครับ ปลดล็อกออก แล้วเราก็ยกออกได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าเค้กของเราให้สวยงามนะครับแต่ก่อนที่เราจะแต่งเนี่ยเราจะตัดเป็นชิ้นๆแบ่งตามที่ต้องการนะครับอันนี้เป็น white chocolate compound นะครับผมเป็นละลายในไมโครเวฟง่ายๆแล้วเดี๋ยวเราก็มาแต่งให้สวยงามครับผม เสร็จแล้วนะครับเพื่อตอกย้ำว่ามันเป็นแครอทจริงๆนะฮะนี่แล้วก็แต่งหน้าด้วยน้ำตาลรูปแครอทน่ารักน่ารักนะครับและนี่ก็คือเค้กที่ผมตั้งชื่อว่าเค้กบราวนี่แครอทพีแคนครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ การทำอาหารทานเองที่บ้านนะครับผมว่าเป็นเหมือนของขวัญเป็นเหมือนรางวัลที่เราสามารถมอบให้กับตัวเองและก็ครอบครัวนะครับเพราะว่าเราสามารถเลือกวัตถุดิบนะครับที่มีประโยชน์ถูกสุขลักษณะนะครับแถมมีรสชาติดีๆพอวัตถุดิบที่มีรสชาติที่ดีใช่ไหมครับเราก็ไม่ต้อง ปรุงแต่งอะไรมากมายอีกต่อไปนะครับและเมนูที่ผมนำมาฝากในวันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ว่าแม้คนที่มีเวลาน้อยก็สามารถทำอาหารทานเองได้นะครับวันนี้หมดเวลาของพลพรรคนักปรุงแล้วครับกลับมาพบกับสูตรสร้างสรรค์ดีๆที่จะเติมเต็มชีวิตของคุณได้ใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในการทำอาหารไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงแม้แต่เทปเดียวนะครับแฟนๆ YouTube ง่ายนิดเดียวครับกดปุ่ม Subscribe เลยครับ